สบายดีพี่น้องว่าสุผู้ทุกคนว่าสองสวรเบิ่งหมากับแมวบ้านแพรวาอยู่ด้วยกัน
ถ่ายตรงนี้นะถ่ายตรงนี้นะ
มามานี่มาเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขานี่เดี๋ยวเขาอยู่ด้วยกันรวมกันหมากับแมวจ้ะพี่น้อง อยู่ด้วยกัน
เพื่อกันแบบนี้
โอ้ยข่อยสินางโอ้ยอย่ามาโอ้ย เรียกไงเด้อสินี่นี่
ขาวนี่
โอ้ย
ไอ้ขาว
ไอ้ขาว มันจะมาหอมแก้มข่อยนี่เอามานี่ น่ะ เป็นน่ะ หมี อยู่ดีๆโอ้ย ไม่ โอ้ยกัดแขนคนนี่เนาะ มักหยอกได้เพิ่นเนี่ย ถามมาห้อยเรื่องนี้ให้มันกินน้ำกัน ไอ้แพนด้าน้อยจะไปไหน ดูนี่ ไปแล้ว เรียนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย จักหมาบ่จักแมวบ้านนี่ ปล่อยเอาแมวอีกได้คอกหนึงพี่น้องเอ้ย ให้ตัวน้อยกินแหน่มันสะลงทางนี้ให้กินกินทางนี้ได้อสิถ่ายคลิปวะนี่
โอ้ยมันไม่กินหรอกแม่
ให้เสถ่ายกินถ่ายมันหมาใหญ่นี่แหละ
หมาใหญ่เด็กหมด
เอา ก็ยังบอกให้มันกิน
อ้าว กิน มึง
มาซะหมีซะ หมีมาซะ หมีบ่อยากมันแงงแงดเนาะ
ไปกินนู่นน่ะบาใหญ่นี่ โอ้ย
มันย่านกัด คำสิจงนี่โยนไปไกลๆเพราะนั่นน่ะ กัดคอมาหน่อยซะเนาะ
ไอ้ขาวนะมึง
อ๋อ โยนให้ดูน่ะ
ลายเยียเต็มเลย
ไอ้น้ำมันบ่กินน่ะ เพราะว่าของหมาของแมวก็บ่กินนี่
กิน
ถ้าไปปิดประตูเถอะเว้ยไปเถอะตลาดเถอะ
มันมาอีกที
ให้กินไปให้กิน
อยากกินที่ตายเลย
เอา
มันไม่เข้าไปกิน
นี่น่ะสองอันพอบ่กินสองเม็ดอยู่ทางหลังนี่เอาเห็นละ
นี่ตัวนี้ขาดใหญ่เลยเอ้า
คาดนี่ละอ้ายมีอยู่เนาะ มีคาดเลาะลองได้อเถอะนะ เอา
เอา
อ้ายเอ้ย ตายดิ
ขาว เอานี่ก็ โอ้ย นี่
ไปเด้อไม่ตีมัน
มึงมากัดไอ้หมาหน่อยหนีดิ
ตายได้ลูกข่อยข้างยิงยิงเนี่ย
ไอ้ห่านี่ โอ้ยเอาตัวนี้รถทุกคน
ข้างยิงยิงเลยว่าตะดิต้นสัตว์เกาะอยู่เนาะ
โอ้ ให้กินเลยมากัดไม้หน่อยอีก ไม่ต้อง
ใหญ่ซื่อๆได้อเจ้าน่ะใหญ่ซื่อๆเดี๋ยวเถอะเจ้าเดี๋ยวจะสิโดน
เอ้ากินเลาะหนึ่งคือไก่
อันนี้ก็บ่กินนี่แหละนี่แหละ
มึงเคยกินแล้ว
โพดโพอีดีเด้เอากระเป๋าเงินออกมาพร้อมด้วยกระเป๋าไผ่ที่นอน
หากินคือไก่
จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อบ๊ายบายจุ๊ๆบ๊ายบายจ้า สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนบ่สองสุบอน เบิ่งหมาเบิ่งท่านอนของหมาจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งท่านอน เท้า ขามันจุ่มกันบ่แม่นติ ท่านอนเฮ็ดจะได้ก็ให้เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย จอมเสียบ
โอ้ยเมื่อยมันเมื่อยมัน เมื่อยมัน
เอาเพิ่นเอาไอ้นั่นดูมันนอนนี่ให้นอนกันนี่
มา
นั่งขาเฮ็บให้หมาพี่น้องจ้า
นอนลง นอนลง
จะจอมแสบ ยังไงขาไปฟังนั่น
ไอ้เหี้ยไอ้ม่อมทำไมมันไม่ค่อยมี
ไม่มีดอกไอ้มอมไม่ได้ไปทางนู้นแล้วไอ้นี่ไปบ้านประยุไงมันหลายอยู่บ้านประยุนะ
แต่ว่าหน่อยมีมันอยู่ตรงดินนี่เลย
มีมาหน่อยเนี่ยมีมันติดอยู่กับพื้นนี่แหละไอ้นี่มันไม่ค่อยเข้า
ขึ้นมานอนตรง
มันอยู่แต่บนบ่า
ไม่เข้า เอ้ยฟันหักเลยนี่ บ่เหมือ กูหายไปหน่อยหนึงไปหามันสักพา
ตามหาแต่ของดีๆเด้ ขาวเว้ย แม่ทานอน เจ็บขา
เฉยๆอยู่กับหัว
จะมาแสนดุบ่ยอมหนี้จากข้างเลยพ่อไอ้น้อยตารางพ่อ มาแม่ม
มันตาย
มอมมอมมอมแม่ม แม่มมอมแม่มแม่มมอม
จะเหี้ยอะไรเฮ็บอยู่กับตีนนี่
เบิ่งให้ดูนั่นเบิ่งให้ดู จังสิได้เบิดมือพี่น้องจ๋า หาเฮ็บไปกันเบิดมือเลย ได้ดูเรื่องพร้อมนะนี่มึงเนาะตะปีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัวบักใหญ่หนึง6 เดือนน่ะนี่ ไปละ เท้าพุ่นน้อยๆไปแดนอยู่ร่องพ่อเห็นไหมพ่อ พ่อพ่อพ่อแดนอยู่ร่องพ่อ เอาเฮ้ยมาทั่วแหมแดนอยู่ร่องพี่น้องคนอยู่ร่อง เออหนูเฒ่ามาได้น่ะ มายัง วิ่งอยู่ร่องเสยเนาะ จอมแสบ จอมแสบ ไปละ ขาว ไหนใครชื่อขาวมองหน้าเด้อขาวเอ้ยขาว มอมมอม มอมไหนไหนตัวใครชื่อมอมเนาะมอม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  ขาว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 น่ะเห็นไหม ไอ้ขาวไอ้มอมไอ้ขาวไอ้มอมไอ้ขาวไอ้มอมไอ้มอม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  อันนี้เว้ยตอนนั้นเลยขนดวงเบิดจะให้พวกอาหารกินได้ มอมไอ้มอมมอมมอมไหนไหนมันชื่อมอมมาตัวไหนชื่อมอมมาฮะ มอมไอ้มอมตัวไหนชื่อมอมไหนขาวขาวขาวตัวไหนชื่อขาววะอืดอ่ะอืดขี้ข้านคักเนาะเอาขี้ข้านคักเอา เอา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 หยอกกันหน่อยสิเอา เลี้ยงหมายังมีคุณเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลี้ยงหมาเลยนี่ บ่มีลูกก็เลี้ยงหมาเอา เฒ่าเห็นไหม มันเดินอยู่ร่อง ร่องมันแล่นออกนอกเลยนะเด้อ ไอ้แพนด้า แพนด้า หมี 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 จุด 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 หมี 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 เร็ว เร็ว แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ สำหรับพากินฟ้าพี่น้องเนาะ พี่น้องถือว่าเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บไข้มีใส่หลายๆจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆจ้า